ไอ้สัตว์
เราต้องเป็นแฟนที่
เรามาหาพอวีซีกันเลย
นี่โพวีซี
ก็แบบเทียบไปเทียบเข้าบางคนไง
เออไปหาเผ่าวีซีกันทุกคน
โอ้พอวีซีก็ได้ไหม
จริงๆโพวีซีโพวีซี
บาเผ่าวีซี
คิกเบดคิกเบดคิกเบดไอ้เหี้ย
พวกพาวี
คุณต้องเติมให้พวกผมก่อน3,000 บัตรถึงจะได้
คิกเบด
โอ้ย กูไม่เอาก็ได้เฮีย
ขี่โมขี่โม
โอคีโมนะ
นี่ไงอิงจุดทำเผ่าวีซี oh my god
แล้วนี่คือถ้าปรับวิสีใช่แล้วน้
จุดทำวีซีโอตรงไหนอะ
oh my god
ำมึงมายืนตรงนี้
โอ้
โอ้
แหละน้ำมายืนตรงนี้แหละ
What the fuck
สุดยอดเลยนะครับทุกคนนี่นะครับ
เออยืนที่นะมึงยืนนิ่งๆนะ
จุดทำเผ่าวีซี
ยืนดีๆนะ
ว้าว
อ้าวพิษยา
oh my god oh my god กำลังบินไปโอ้โอ้
รู้ไหมระหว่างที่พวกมึงกำลังพูดอย่างเงี้ย
โอ้จะพาวิสีแล้วไอ้น้ำจะพาวิสีแล้วมึงจะกลับมาทำเหี้ยอะไร
กูกำลังออกเข้าเกมใหม่เรื่อยๆ
โคตรเจีย
มึงกูไม่ได้เปิดไอ้เหี้ย
คือ
อะไร
หนึ่งตัวหนึ่งนะตัวหนึ่ง
กูเข้าได้แล้ว
โอ้มิจิกมิจิก ไปเลย
เมื่อกี้นี่กูกำลังเปิดเพลง
ไอ้เหี้ยเสียงตัด
อย่าเปิดอย่าเอาเข้าดิสเออกูปิดหูแล้ว
อย่า อย่า
ไม่มันต้องเป็นโห
ใครทำเหี้ยอะไร
ปิดหูดิสปิดเพลงไง
ใครทำเหี้ยอะไรใครทำเหี้ยอะไร
คนวันนี้นะครับเราจะทำเผ่า V4 กันนะครับว้าวสุดยอดเลยนะครับนี่นะครับ
เราได้ต้องเอาวีซีแล้วเอาวีซีสกายเพียวีซีออโต้ฟาร์ม
มาเก็ต
โอ้โอ้ตึงตึงวิธีการ
นี่นะครับอย่างแรกนะครับเราต้องมีเพื่อน3คนนะครับหลังจากนั้นนี่นะครับเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการทำเลยนะครับ
ทำไมมันมีเพลงประกอบวะเดี๋ยวทำไมมันมีเพลงประกอบวะเหี้ย
นี่นะครับนี่นะครับหลังจากนั้นนะครับ
เหี้ยแล้วมั้งเหี้ย
แล้วต่อไปก็ต้องเรียกกันเรียกมา
เราเป็นเวลา10 นาที ก็เสียวเลยนะครับโอ้โอ้โอ้กูจะตาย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 เลย
ไอ้เหี้ย เหี้ยมันโง่
ปิดเพลงที
โอ้กูจะตายเลย
โอ้
ปิดเพลงประกอบก่อนเถอะ
เหี้ย
เออป่วยวุ่นวายชิบหายเลยช่วยกูด้วย
เออ
ถ้าเผาวีซีไอ้เหี้ยอิงกูขออะไรไปรับด้วยเหี้ยนี่จะเกย์กูอย่างเดียวเลยสัส
จริงจริง
ชอบชอบมากเลย
ใครไม่รับอะไร
ลาเปิดแล้ว
รับแล้วอ่ะไอ้อิงอ่ะไม่ชอบบิดไม่รับอะไรกูไอ้เหี้ยเสียวตูดแม่งดิ
บิดอะไร บิดอะไรอัปเดตบิด
บิด
เงียบเงียบ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเบาอีกในคลิปนี้กูไม่อัดแม่งแล้วกูจะอัดคลิปอยู่คนเดียวนี่เคยเห็นบนไง ทำไมกู
no no
คนเดียว
โคตรวุ่นวายเลย
ไม่เอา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 
ต้องอัดกับเพื่อนแบบสักสองสามคนเลยถ้าอัดเยอะมันต้อง
วุ่นวาย
แม่งเลยนะ
โอ้
พวกมึง
นี่วิธีทำเผ่าวีซีนะก่อนคุณต้องโดดตรงนี้นะแล้วก็เออ
ก็เข้าใจที่กูพิมพ์หรอกอ่ะดู เอา
แล้วก็เฮีย
วีซี
ไปเอาได้เอาได้
จะเผาวีซี
อ้าว
โอ้ย
การตัวตายเลยโอ้ยโอ้ยขาหักตายเหี้ยขาหัก
โอ้ยแม่เอ้ยน้ำจะเลยนะวี
โอ้ยนี่สินะวิธีได้
ตายโอ้
แล้ว
ผ่านวิธีว้าว
เฮ้ย
เผ่าวีซีโอ้มีคนเอาเผ่าวีซี
แดงวะ
นี่นะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เผาวีซีแล้วนะครับนี่นะครับเราสามารถกดทีได้อย่างไม่จำกัดนะครับทุกคน
เต็มเลยโอ้ทุกคนมีเผ่าวีซีแล้ว ยืนอยู่หน้าไอ้แมนชั่นน่ะ
ได้เลย
ลืมตัว
เดี๋ยว
โอ้กูเจอละ
มาช่วยกูก่อนมาช่วยกูฟาร์ม
ไอ้ไปที
เลยนะ
บอลก่อน
กูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้ว
ใส่เขา
กวยบอลไม่เกิด
เฮ้ยเขา
อะไรไปได้ไหม
นี่เขาต้องการอะไรเขาต้องการอะไรดู
เปิดได้เปิดได้
เอาเปิดได้โอ้
ไอ้เหี้ยถ้ามึงหลอดขอ
โอ้ทีมือ
โคตรเชี่ยเลย
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ใครได้วะใครได้
เอาซื้อได้เฉย
เขาเผาปลา
ไอ้ยิงได้แล้ว
บอลเกิดเลยวะเกียร์ปะ
ด้วยพลังแห่งทีมเมอร์
ไอ้มีคนที่ใช้แอดมิดไปละแกแม่งดิ
เอออย่าให้มันเสกดิไปไปกูเคยทำอยู่คนนึง
เอ้ยลิลิกลิไปไปไปดัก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 
ไม่ให้มันเสียงแล้วก็ฆ่าพวกแม่งให้
มึงพวกจีดักไว้นะ
คิดดี
หมดเลย
มากเลยฮะ
ไม่อย่าให้มันเสกไม่อยากให้มันเสก
เอออย่าให้มันเสกอย่าให้มันเสกอย่าให้มันเสก
ทำไมถึงใหญ่มันเสียกูยังไม่ได้เลยโยรู้ไอ้
ยิงหลอกคุย
อย่าให้เสกอย่าให้เสก
กูก็ยังไม่ได้
โอ้ไม่สนุกละอู
เออ อย่าให้เสกอย่าให้เสก
กูยังไม่ได้กูปักไปให้คนได้โยรุจิไอ้เหี้ย
เออให้มันเสกเลยมันเสกเลยก็ได้
เออให้มันเสียแล้วฆ่าแม่ง
เออ
ฆ่าแม่งกูเห็นเอฟเฟกต์ปืนค้างมาไอ้ชื่อแม่ง
ต้องปิด VP อ่ะ
ไหน ไหนคีโม
กดเสก
มันเสกดีไหนว่าคนนี้
พี่เสกแล้วมันจะเสกแล้วมันจะเสกแล้วมันจะเสกแล้ว ใช่นี่ปะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยเหี้ยดี
ไม่มีไอ้ที่ไม่ครบ ไม่ครบแน่เลย
เอาหมดตัวเหรอ
ใช่ไอ้ไม่ครบ
ไปมึงปอดดิเหี้ยเหรอเหี้ย
เหี้ยสีแดงมาเร็วมีสีแดงแล้ว
ขาดอะไรขาดสีอะไรขาดสีอะไร
อ้าวกูเหยียบสีขาวแล้ว
ห่วย ไอ้กูเสีย
สีชมพู
เราก็น่าจะมีครบกันปะทั้งตีเนี่ย
สีชมพู
ไม่กูไม่มีชมพู
เราก็มี เออ
เอ้
กูได้
ชมพูกูก็
ยกูเหยียบ
หา
มีเหมือนกัน
แดง
กูง่ายเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนมัน
กูมีแค่แดงแต่กูรู้สึกไม่ขำที่โชว์บอกว่าจุดนั้น
กูมีทุกสีอ่ะกูมีทุกสียกเว้นชมพูไอ้เหี้ย โอ้เสกแล้วน่ะ
โอ้ ไอคนนี้
ดูดูดู
เดี๋ยว
ดูดูดู
เสกยัง
อยู่ดีๆกู
ดู
เปิดไอ้ร้านค้าขายผลเฉยเลยอะไรวะกูเมาแล้ว
ดู ดูดู ดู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 
เปิดก็ได้เสียใจว่ะ
ตู่
ตุ๊ดตูนาวิตา
ขาดสีอะไรขาดสีชมพูใช่ไหม
โอ
คาสีเกย์
เต้นมีไหมเต้นเต้นมีไหมเต้น
มี
โคตรเกย์เลยไอ้เหี้ย
เออมาเสก
มีทุกสีอะครับ
สีชมพู
นี่ไงนี่ไงสีอยู่ข้างบนไอ้เต้นมาแล้ว
สีโคตรเกย์เลยสีเกย์
โอ้โหดีมากครับพี่เติ้ลขามาเดี๋ยวได้ยิสตู
นี่นี่คือ NPC ทำเผ่า V4 เว้ยดู
ไม่เอา
จริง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 
เออ
NPC ทำเผ่า V4
เรามาคุยกับมันเรามาคุยกับมัน
ไอ้ตูตูตูกูนึกอะไรออกได้
เอาเลยพูดคุยตรงนี้นะฮะแล้วกดคำว่าชัวร์นะฮะ
ไอ้พวกมึงพร้อมนะพร้อมนะเนี่ยถ้ามันมาเสกแล้วมีกุมารเดี๋ยวเราไอ้
หลังจากนั้นคุณจะเสียผลไปแล้ว
ตื้อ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 ดื้อดื้อดื้อเหี้ยอะไรวะ
มอน เอ้ยนะ มันระแวงมึงหมดแล้วเราเวลาพวกมันก่อนเลยแบบ
ไอ้สิ่งไม่รอกูเลย
เสกแล้ว
มันเสกแล้วมันเสกแล้วนะมาเป็นมังกรนะเป็นมังกรเอาเลยเอาเลยเอาเลยนะเป็นมังกรเป็นมังกร
เอกแล้ว
แม็กมาอะไรวะเนี่ย
เอาเป็นคนเปิดได้เป็นคนเปิดได้
นี่แน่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 
มันได้ฆ่า
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
หัวด้วย
กูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็น
โอ้ ยก็เหี้ยเลยสัตว์โอ้ยกูแหลกกูแหลกเลยโอ้
โอ้ยกูบอกใครแพ้วเนี่ย
กูมองไม่เห็นที่อะไรเลย
นี่แน่
กูติด
โอ้ยมีคนเปิดได้ไอ้เหี้ยกีที่ไหนวะ
ไอ้ผ้าที่อยู่ข้างในเปิดได้ ใช่ป่ะ
ไอ้ยมันมึงเท้ากดเปิด PVP เฉย
เอ้ยแม็กมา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 
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายมันจะตายมันจะตายเอามันดิเอามันดิ
เอากูได้ฆ่าอีกแล้วกูได้ฆ่าใครวะกูได้ฆ่าเยอะจัง
ไม่ใช่น้ำเกย์เหี้ยน้ำได้คาเกย์
เออได้โคตรเกีย
ทำไมทำไม เอาตายไปละ
กระเจียกเลย
อ๋อ เออ
เออแม็กมาทุบกูเอาไม่ใช่กูเนี่ยทุบ
ไม่ใหม่โอ้
ไอ้
มองเห็นอะไรเลย
แม็กมา
จริงเพื่อแบบ
แม็กมา
กูรอมังกรอีกรอบนึง
แม็กมาแม็กมามันทำ damage เยอะเกินไปแล้ว
ตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อ
ไอ้ ไอ้เหี้ยมังกรตัวไหนไอ้เหี้ยบางคิวกว่า
โอ้ย เต็มบอกเลย
มังกรเพื่อนมึงไงควาย
มองเงินอยู่
เกียวะ
เฮ้ยอะไรไอ้เหี้ยมังกรกี
เฮ้ยไม่ต้องห่วงจะมีมังกรอีกตัวหนึ่งไอ้โง่เฮ้ย
โอ้ยเวียนโอ้ยมองเขียนยิงเลย
เฮ้ยอะไรกี
โคตรเกเลยโคตรเ
เออมีมังกรอีกตัวหนึ่งไอ้โง่
โอ้ยคุยอะไรกี
ก
เนี่ยพวกกูเป็นมังกรแล้วแบบไอ้พวกแบบคนเกย์จะ skill ไม่โดนกันเว้ยเฮีย
ไอ้พวกเรายอไฮ
เฮ้ยพวกอะไรเยอะ
เราจะโลไอ้สัตว์เราจะหายตัวสูงเลย
มึงจะเหยียบมึงจะเหยียบ
อะไร
ไอ้เหี้ย
ด่ากูไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้พวกโอ้โอ้โอ้กู
โอ้ยเจีย
เฮ้ยโอ้ยไอ้เราจะโลหนามเอ้ย
โดนใครตี เหี้ยเหี้ย
เออ สังวะ
โอ้ยไอ้เราจะโล
ไอ้รอยมิดเอ้ยเหี้ยรอยมิดเอ้ยสัตว์เอ้ย
เอากูมึงจบแล้วทำบอกวีสี่ไม่ได้แล้ว
โอ้ทำบอพี่สี่
โอ้ยนี่ครับคือบัตรไอ้ดีแล้วไทยพอลิ
นี่ครับพี่ทำบอพี่สี่โอ้ยเชี่ยกูตกใจเหี้ยเดมหัวคุยบอม
เฮีย
ไม่
ตาย
เว้ยดาบ
บอก
โอ้ย
เว้ยดาบซ้ำอ่ะ
ของกูไม่ได้
มาได้ดาบ
เฮ้
บอลอันนี้เกิด
ย
แล้วก็ไม่รู้ไฟใหม่หนึ่ง
ไปวะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่มันมีคนไม่ได้ดิเนี่ยไม่มีคนร้องเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยบอสฟลอเรนติโนเกิดไปเหรอ
ทำไมเซิร์ฟนี้เขาดีจังเลย ไม่มีใครร้องเลยว่าเราทีมเออ
ทำไม
UOB ฟอเรนติเนอร์เกิด
ร้องไปทำเหี้ยอะไรไม่ได้อย่างสุดท้ายก็โดนลุมไปดิ
เนี่ยมันต้องมีคนร้องอ่ะมันต้องมีคนร้องแล้วแหละกูพิมพ์ขนาดนี้เหี้ยเฮ้ยมันมาตีฟลอเรนติโนดิมาตีฟลอเรนติโน
ไอ้เหี้ย
นี่ครับไป
ไม่เรียกบอสคาร์เบนเดอร์นะเรียกบอสฟอเรนเตอร์
เอาเล่นจริงว่ะ
ขิมมงตรงดีไหมครึ่งมิงชังหลงเชียงว่านางเสมิงได้มองชิง
รอกับบอเหี้ย
เคยในอินาคงจึงว้าวสัมมังลังได้ชึงอีนามินกคงใจ ว้าวอีนาคืออโนลงเดง
อ่ะอีโนคาโคคิ
ไอ้เหี้ยไม่ได้
กูโดนอะไรวะ
คือฟงฟงคิงคิง
กูจะมีเสียงมึง
คิงคิงฟงฟงคิงคิง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่กูเห็น
ชิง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 ฟุงฟุงบิงชิลิง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่กูเห็นปีกไอ้น้ำเป็นผลเสือไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวบิง บิงคิลิง
โอ้บิงจิลิง
บิงคิลิงถ้าพวกมึงเจอคนจีนพวกมึงคน
บิง โอ้โอ้เออไม่ถ้ามันเจอคนจริงหรอ
มึงเกียงเขาที่มันตกกระบาลพวก
Can
มึง
you give me บิงจิลิงไง Can you give me บิงจิลิงไงเหี้ย
เออจีนคิลิง
อ๋อ อุ้ยรีบตี
เออรีบตีดี
เอ้ย
ใช่ได้เกิดนะเอ้ยกูไปตีเองพวกมึงตีฟาเรนเลย
ตีดีพวก ตี
เดี๋ยวกู
เอ้ยเหลื
เหลือให้พวกกูดิ
อให้หน่อย
ไม่เป็นไร
ไปตีเอง
เออเหลือให้หน่อยดีงบแฟกเมนหวะโอ้
อะไรกูไปตีด้วยกูได้ผลอ่ะ
ใช่ โอ้ไปกันเติ้นขาที่รักขาไปกันขา
ไอ้ควยเราโดนตีจริงรีบตีรีบตี
พวกมึงบอกพวกบิงจิลิงอะไรเฮีย
ยิงรีบใช้ skill ดี ใช้กีตาร์อยู่
อิง ไม่เกเลยเฮียอิงแม่งไม่เก
ยิงเร็วๆดี
น้ำมึงอะตีดิ
กูตีอยู่กูสายกูจะฟาร์มปืน
โกง
ไปไปไป
เฮ้ในมาร์ด้วย
เกียร์มาเม
พวกกู combo พวกกู combo เซิร์ตึง
เรากูต้องรอร้านอย่างเดียวใช่ไหม
ฟงฟง
เฮ้ยเหี้ยผลมากๆตีได้ผลมากๆตีได้ผลมากๆตีได้เอามาดิเอามาดิตัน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 
เอา เห็นแล้วกูเห็นแล้วดีดี
อ๋อต้องตัวเลย
บิงจิลิงคานาบะบิงจิลิงโอ้เอาเชี่ยประตูไอสัตว์กูโดนประตูวาร์ปยัดไหม
<laughs> โอ
วาร์ปกลับก่อน้ ตายงูเหยียบประตูวาบวาบมาแต่กูติดประตูไปด้วยงูตาย
เกส
คนประตูไปตายละเดี๋ยวรอมัน
บิงกิลิงบิงกิลิง
เต้นไหวปะเต้นรอกูหาอินคอมแบบนึง
บิงกิลิง
เออ กูโดนมากูโดนมอนขัด
ก็ได้ไปเหี้ย
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยน้ำ
ไม่ได้กูไม่ได้
กินอีกรอบ
ไอ้
ได้อะไรน้ำ
เลย
เหี้ยผล
แก้ว
ได้อะไรวะน้ำได้อะไร
เลยเฉลยดีดีดีกูได้กูได้กูได้
ไอ้เหี้ยเว้ย
อุ้ยเชี่ยกูได้ผลหมีโอ้กูได้ผลหมี
อีโมคีโมไอ้
โอ้คนนก
กูได้ผลหมี
คนนกไอ้น้ำได้นกไอ้เหี้ยน้ำได้นก
ไอ้น้ำด้วยนก
โอ้ยร้องไห้ละ
นกเหมือน
น้ำนกอะน้ำไม่นก
ไอ้น้ำในชีวิตจริงเลย
ป้าพากูตีอีกตัวหนึ่งหน่อยกูอีก5 มัด
ไอ้น้ำแม่งนกเหมือนไอ้น้ำในชีวิตจริงเลยว่ะไอ้เหี้ย
เออมันได้ชีวิตจริง
เหมือนอีไง
เออมันอีกไง
เออเหี้ยอะไร
เหมือนอีไง
มันอีกไง
โมโมโม
พีนิกนี่
ตูนทางกูตูนทีมกู
กู
โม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 
เฮ้ยเหี้ยทีมน้ำกับทีมน้ำ
โมโมอย่าเกียร์
เร็วๆมาช่วยกูตีหน่อยบอสสตรีเนี่ย
มึงอยู่ก่อนไหนไอ้เหี้ยมึงอยู่ออสตี้อ่ะโอ้
โอ้ปกติ
แล้วพวกกู
กู skill ไม่โดนกู skill ไม่โดน
เออถ้า Blox Fruits มีเกาะสตรีไหมไม่มีเกาะชายชาตรีบ้างวะ
ไม่จริงๆเขาจะตั้งเป็นก่อชายชาตรีไว้เพื่อกันลิขสิทธิ์เว้ยแต่เขากลัวมันไม่เหมือนกับอนิเมะแบบมากเกินไปเขาเลยไม่เอา
โอ้ยเหี้ยแบบ